สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับนัทเช่นเคยนะคะ วันนี้นัทจะพามารีวิวคันนี้ค่ะ รุ่น XLT สองพันยี่สิบเอ็ด นะคะ วันนี้นัทนำรถคันนี้นะคะ มาส่งให้กับลูกค้าด้วย ก็เดี๋ยวเรารีวิวกันก่อนก่อนที่จะไปส่งให้ลูกค้ากันนะคะ ก็เริ่มแรกเลยคันนี้นะคะ ราคาอยู่ที่ แปดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ ตัวนี้นัทแต่งเป็นชุดนี้ให้ลูกค้าเลยก็ชุดนี้นะคะเดี๋ยวนัทเริ่มต้นจากตัวกระจังหน้านะคะ กระจังหน้าของนัทนะคะ ตัวนี้นัทใส่เป็นคำว่า Ford นะคะ F O R D สีดำแดงตัดกันนะคะ แล้วก็มี Ranger อะคริลิกนะคะ ด้านหน้าคำว่า Ranger ตัวนี้นะคะ เป็นอะคริลิกด้านหน้าสีแดงนะคะ แล้วก็จะเป็นสกู๊ปนะคะ สกู๊ปตัวนี้เป็นสกู๊ปทรงสองชั้นนะคะ ทำสีขาวตัดดำกับตัวรถนะคะ ส่วนกระจังหน้าตัวนี้นะคะน่าจะต้องแนะนำก่อนเลยละมันจะมีไฟ แอล อี ดี นะคะสามจุดตรงนี้นะคะ แล้วก็มาต่อด้วยไฟหน้าเลยค่ะ ไฟหน้าของรุ่น XLT เราเป็นไฟหน้าแบบโปรเจคเตอร์นะคะ แล้วนัทก็ทำการติดตัวครอบไฟให้ลูกค้าด้วยนะคะ มีคำว่า Ranger สีแดงข้างๆนะคะ ส่วนรุ่น XLT ของเรานะคะ ตัวนี้จะเป็นตัวไฟตัดหมอกก็จะเป็นสีดำเงาอยู่แล้วนะคะทำให้สปอร์ตรับกันกับกระจังหน้าแล้วก็ตัวสกู๊ปมากขึ้นนะคะ มาเดี๋ยวนัทพาไปชมด้านข้างกันนะคะ ค่ะมาต่อมาเป็นตัวด้านข้างของเราเลยนะคะ ด้านข้างจะมีซุ้มล้อขนาดหกนิ้วนะคะ เป็นซุ้มล้อแบบมีหมุดนะคะ หมุดตัวนี้จะเป็นหมุดหลอกนะคะ จะไม่ใช่หมุดที่เจาะไปกับตัวรถนะคะ แล้วก็ส่วนตัวแม็กนะคะ แม็กตัวนี้นัททำการเปลี่ยนให้ลูกค้าเป็นแม็กขอบสิบหกนะคะ เป็นลายดอกไม้ยางของซูแม็กนะคะ ซึ่งยางตัวนี้ดอกยางจะสวยแล้วก็ดอกจะสูงคล้ายๆกับตัว บี เอฟ นะคะ ต่อมาเลยเราก็จะมาตัวดูเป็นตัวครอบค่ะ ชุดครอบคันนี้นะใส่เป็นชุดครอบรอบคันให้ลูกค้าเลยนะคะ ก็จะมีตัวเป็นครอบแก้ม ครอบแก้มมันจะติดเป็นครอบแก้มสีดำด้านนะคะ ส่วนตัวกระจกมองข้างของเราตรงนี้จะไม่ได้ครอบนะคะ เพราะว่าหนึ่งเลย ถ้าเราครอบไปมันจะเป็นสีดำด้านแล้วก็จะเรามันก็จะดูไม่ค่อยมีมิติเท่าไหร่ แต่ว่าถ้าเราไม่ได้ครอบไปตรงเนี้ยมันเป็นสีดำเงามาจากโรงงานอยู่แล้ว ซึ่งมันดูสปอร์ตแล้วก็สวย เพราะฉะนั้นก็เลยไม่ได้ติดครอบให้ลูกค้า แล้วก็จะมาเป็นครอบมือจับนะคะ สำหรับรุ่นนี้นะคะ ลูกค้าได้เลือกลายสติกเกอร์นะคะ เป็นสติกเกอร์ลายนี้เลย Ranger แล้วก็จะมีWildtrak ตัดตรงกลางสีแดงอย่างนี้นะคะ แล้วทำการเปลี่ยนเป็นราวหลังคาให้ลูกค้าด้วย เป็นราวหลังคาสีดำด้านนะคะ ต่อมาก็จะเป็นตัว roll bar เหล็กข้างหลังเป็น roll bar เหล็กของ Outlander นะคะ สำหรับด้านหลังนะคะ ก็มีเป็นตัวครอบไฟหลังด้วยนะคะ แล้วก็จะมีดาบท้ายนะคะ ดาบท้ายจะมีคำว่า Ranger สีแดงตรงกลางตรงนี้นะคะ ส่วนกันชนด้านหลังเราไม่ได้ทำการเปลี่ยนให้ลูกค้านะคะเพราะใช้เป็นเดิมๆของตัวรถเลย ก็จะมีเซ็นเซอร์ครบสี่จุดนะคะ เดี๋ยวนัทจะพาไปชมรอบๆคันกันนะคะ เออ ค่ะก็สำหรับคันนี้นะคะ ก็เดี๋ยวนัดนำรถไปส่งลูกค้าก่อนเนอะถ้าลูกค้าคนคนไหนนะคะ สนใจอยากให้นัดแต่งชุดไหนหรือว่ารีวิวชุดไหนอะไรเงี้ยค่ะเดี๋ยวนัดมาทำรีวิวให้อีกหลาย ๆ คลิปเลย แล้วก็มีข้อสงสัยอยากได้ข้อมูลตรงไหนเนี้ยสามารถแจ้งนัดได้เลยนะคะ เดี๋ยวนัดจะทำการ หาข้อมูลมาให้ แล้วก็จะดูโปรโมชั่นดีๆให้ด้วย นัดอยากจะกระซิบบอกมากเลยว่าคันนี้นัดจะบอกอยากกระซิบเลยว่าคันนี้ใช้เงินออกรถแค่ห้าหมื่นเก้าพันพร้อมแต่งแบบนี้เลย สุดไหมล่ะคะ เพราะฉะนั้นถ้าลูกค้าสนใจนะคะ อยากให้นัดรีวิว อยากให้นัดส่งมอบรถสวยๆแบบนี้ให้ด้วย ก็สามารถติดต่อและติดตามนัดได้ช่องทางที่นัดขึ้นไว้ให้ด้านล่างเลยนะคะ ขอบคุณค่ะ